สวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังที่กำลังรับชมรับฟังช่องเจสี Channel ในวันอังคารที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก มื้อนี้ก็ขึ้นแปดค่ำเนาะค่ะ เป็นวันพระค่ะ ค่ะ มื้อนี้แอดมินก็ได้มีแนวทางจากอันเจตุกค่ะ เพิ่นเปิดอันรีสอร์ทค่ะอยู่จังหวัดอุดรค่ะ ชื่อเพิ่นอันริมปาวคาเฟ่ค่ะ เป็นรีสอร์ทอันผู้ใดอันสามารถไปพักได้เด้อค่ะ แอดมินก็อันเป็นหมู่เพิ่นในเฟซค่ะ เห็นเพิ่นอันลงถือเลขทุกงวดทุกงวดค่ะทั้งลอตเตอรี่ทั้งถือใต้ดินเนาะค่ะ ค่ะ แอดมินก็เลยอันโทรไปขอแนวทางนำเพิ่นมาลงทั้งช่องเจสี Channel เพิ่นก็ใจดีใจดีค่ะ อันให้แนวทางมาลงทั้งช่องค่ะ มื้อนี้ เพิ่นว่าอัน เอาเลขปู่เลขย่าไปก่อน เลขเพิ่นก็สิมีหลายแบบเนาะค่ะ เพิ่นก็สิมีเลขปู่เลขย่า อัน แล้วก็เลขฝันเลขปาฏิหาริย์ค่ะ แล้วแต่อันงวดใดเพิ่นสิ อันเข้าเลขหยังเนาะค่ะ แต่ว่าถ้าใกล้ๆมือเพิ่นว่าอาจจะได้ตัวตัวเน้นๆนะคะก็ใกล้ๆมือแอดมินก็สิโทรไปสัมภาษณ์เพิ่นอีกรอบนึงค่ะ อันมื้อนี้เพิ่นก็ใจดีเนาะค่ะ ให้แนวทางมาลงทั้งช่องเจสี Channel ค่ะ แอดมินก็ต้องขอกราบขอบพระคุณเจตุกค่ะ ที่ให้แนวทางมาลงทั้งช่องเนาะค่ะ ก็ขอให้กิจการเจเจตุกอันเจริญรุ่งเรืองค่ะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงค่ะ ค่ะ ที่ขาดบ่ได้แอดมินก็ต้องขอกราบขอบขอบพระคุณค่ะ อันท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านเนาะค่ะ ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ ก็ขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องเจสี Channel ได้เด้อค่ะ ค่ะ เฮากะ ก็มารับชมรับฟังเลขอันที่เจเพิ่นให้มาเนาะค่ะแอดมินก็สิเขียนให้เบิ่งเนาะค่ะ ทุกอุดร ค่ะ เพิ่นให้เลขอันสามโตมาเนาะค่ะ เป็นเลข เก้า สอง สาม เก้า สอง เจ็ด เก้า สอง แปด เลขสองโตกับไปกระตัดเป็น สอง สาม สอง เจ็ด สอง แปด กลับเอาเด้อค่ะท่านผู้ชม อันนี้เป็นเลขปู่เนาะค่ะ เอา เลขปู่ เลขงาเพิ่นได้โตเก้าไหมค่ะ เพิ่นได้โตเก่าค่ะแต่ว่าเลขอยู่หน้าผากเลขหน้าผากเพิ่นเนาะค่ะถ้าแป้งอันเพิ่นลงแป้ง มินสิลงหน้าจอให้เนาะค่ะเลขหน้าผากอันเจ้อะค่ะ แอดมินเห็นตัวนี้ค่ะ กลับหัวเนี่ยค่ะ ค่ะ กลับเป็นอันหัวเป็นตัวนี้เนาะค่ะนี่ก็คือแอดมินเห็นค่ะอันเลขอยู่หน้าผากเพิ่นค่ะแต่ว่าท่านผู้ชมสิเห็นเป็นตัวใดท่านผู้ชมกับเบิ่งเนาะค่ะเพราะว่า อัน เป็นเลข เงินเทวดาเนาะค่ะ ท่านผู้ชมเห็น เห็นต่างเห็นตัวใดกันแล้วแต่โชคแต่ลาภเนาะค่ะ บางเทื่ออันโชคลาภกะ ผู้ลังคนบุญวาสนาบ่ทอกันเนาะค่ะ แอดมินก็จิอาจจะเห็นว่าตรงกับท่านผู้ชมก็ได้ท่านผู้ชมอาจจะเห็น เป็นตัวใดก็อันอัน ซอยกันเบิ่งแล้วกัน ทักมาค่ะว่าท่านผู้ชมเห็นตัวใดเนาะค่ะเห็นคือแอดมินเห็นบ่ แอดมินเห็นอยู่หน้าผากเจ็ดตุกเป็นหกเจ็ดงามงามค่ะท่านผู้ชม แต่ว่ากลับกลับหัวไว้แน่ค่ะกันไว้เนาะค่ะ หกเจ็ดเจ็ดหกค่ะ ท่านผู้ชม แคปหน้าจอไว้ค่ะงวด งวดประจำวันที่ สามสิบเอ็ดเนาะค่ะ ลงมานี่สามสิบเอ็ด เดือนเจ็ด ปีหกหกเนาะค่ะค่ะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นเลขเลขเจตุกนะคะแอดมินสิลงโค้งสุดท้ายให้ท่านผู้ชมได้ได้ชมอีกรอบนึงเนาะค่ะอันนี้อัน อันเพิ่นให้แนวทางมาแค่นี้ก่อนมื้อนี้ค่ะแต่ว่าคันใกล้ๆมือเพิ่นสิเน้นให้ เน้นในหางเดียวจังซี่ค่ะเพิ่นสิมีตัวเน้นให้เนาะค่ะค่ะ อันแอดมินก็ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ชมค่ะที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้เนาะค่ะก็ขอให้ท่านผู้ชม อัน มีสุขภาพแข็งแรงค่ะมีการงานเจริญก้าวหน้าเนาะค่ะอ่า มีเงินมีทองใส่บ่ขาดมือค่ะเฮ็ดหยังบ่พอสิได้ก็ขอให้ได้เฮ็ดหยังบ่พอสิรวยก็ขอให้รวยนอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสนเงินล้านจนกว่าสิพบกันใหม่คลิปนี้ก็ขอสวัสดีค่ะ